คลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวเลื่อยชักนะครับ สั่งมาก็จะมี ที่ชาร์จแล้วก็ เขาแถมใบตัดไม้สี่ใบ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นใบตัดไม้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบตัดเหล็ก ก็อันนี้ก็ ใบตัดไม้เหมือนกัน อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับก็เลยเป็นรอยจริงๆมันจะเป็นสีดำ แล้วก็ นี่ครับ ตัวแบตก็จะเป็นหัวชาร์จแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับ ตัว เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีตัวแปลงนะครับก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวถ้าของถึงยังไงเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวโชว์ไว้อีกทีนะครับเป็นหัวแปลงที่ เราสามารถ เอาหัวแบตแบบนี้ใส่ใส่กับ ตัวเลื่อยไฟฟ้าได้เราจะได้ไม่ต้องซื้อแบตเพิ่มถ้าเรามีตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายอยู่แล้ว นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูการตัดไม้กันเลย ครับ นี่ก็เรามาตัดไม้สแกกันนะครับ เป็นไม้สแกที่เพิ่งโค่นมาเมื่อกี้ นี่ครับเลื่อย ผมจะตัดเป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ครับ อ๋อลืมปลดล็อกนะครับมันจะมีปลดล็อกด้วยมันจะมีให้ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกเราปลดล็อกก่อนเนี่ยมาแล้วนะครับ ตัวการรันเนี่ยมันก็จะรันตามที่เรากดเช่นเรากดเบามันก็จะ ช้าแล้วก็ถ้าเรากดแรงมันก็จะเร็วขึ้นถ้าเรากดแรงเสร็จก็จะเร็วมากๆแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดเลย การตัดเนี่ยเราพยายามทำให้ชิ้นงานอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ว่าของผมนี่พื้นที่จำกัด ถ้าชิ้นงานเขย่ามันก็จะตัดได้ช้าลงนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานก็จะอยู่ไม่นิ่งมันก็เลยตัดช้านะครับ แต่พื้นที่จำกัดครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ หนีบนะครับมันจะหนีบ แต่เราขยับนิดนึง มันเริ่มลึกนะครับมันก็เลยติด ผมก็จะ มาจากข้างล่างด้วย จะขาดแล้ว ถ้าไม่มีตัวจับเราก็จะทำงานยากนิดนึงนะ ให้เราอาศัยว่าเรายกให้มันล็อกไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับขาดแล้ว ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะ รีวิวแค่ตัดไม้ก่อนนะครับพอดีว่า ตัวเหล็กเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรก็เลยยังไม่ตัดให้ เลื่อยชักแบบนี้จริงๆเขาเหมาะกับการตัดเหล็กนะครับ แต่ตัดไม้ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้เลื่อยชักดีกว่าตัวลูกหมูครับ ถ้าเลือกได้ผมก็ ใช้เลื่อยชักดีกว่าเพราะตัวลูกหมูมันอันตรายนะครับเวลาเราตัดชิ้นงานอะไรแบบนี้เราต้องมี safety ด้วย แต่ถ้าเลื่อยเลื่อยชักแบบนี้เราไม่ต้องใส่ safety ก็ได้นะครับมันไม่ได้อันตราย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ครับ